สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีมก็จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของ การทอผ้าของลัวะนะคะ การทอผ้าของลัวะเนี่ยใช้วิธีการทอผ้าแบบกี่เอวนะคะทำไมถึงเรียกว่ากี่เอวนะคะ เราจะต้อง ยึดผ้า กับเอวของเรา จากนั้นต้องยันด้วยเท้านะคะ ให้มันตึงๆแล้วก็ทอนะคะ จึงเรียกว่ากี่เอวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทอเนี่ย คนทอจะต้องมีความพร้อมทั้งด้านร่างกายนะคะ จิตใจด้วยนะคะ ก็คือสมมติว่าเราปวดหลังเนี่ยเราก็ทอไม่ได้แล้ว เราเจ็บขาเราก็ทอไม่ได้ เราเจ็บมือเราก็ทอไม่ได้นะคะ เจ็บส่วนใดส่วนหนึ่งก็ทอไม่ได้นะคะ ปวดท้องก็ทอไม่ได้นะทุกคนนะคะ เพราะว่า หลังของเราจะต้องไปยึดกับผ้าขาของเราจะต้องยันให้มันตึงนะคะ ส่วนมือของเราเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ในการทอนะคะ ในการ ยกไม้ยกนู่นยกนี่นะคะ แล้วก็สาวลัวะนะคะ เกิดเป็นสาวลัวะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทุกคน ในสมัยก่อนนะเขาบังคับเลยว่าผู้หญิงลัวะต้องทอผ้าเป็นทุกคนนะคะ ต้องทอผ้าเป็นนะคะคำว่าทอผ้าเป็นเนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องทอผ้านะคะ ต้องนู่นค่ะ ต้องไปปลูกต้นดอก ฝ้ายนะคะ แล้วก็พอ มันให้ดอกกับเราแล้วเราก็ไปเก็บดอกมันมา แล้วแยกเม็ดมันออก แยกเม็ดมันออกเสร็จแล้วเราต้องมาตีมัน ต้องมาขยี้ต้องมา เขาเรียกว่าอะไรไปปั่นให้เป็นด้ายนะคะพอปั่นเป็นด้ายเสร็จแล้วเราก็ต้องมีการไปต้มด้ายไป ย้อมสีนะคะ อยากได้สีอะไรเปลือกไม้อะไร เปลือกไม้สีไหน เปลือกไม้ไหนให้สีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องรู้นะคะ อันนี้คืองานหลักของผู้หญิงเลยนะคะ แล้วก็ใครทำไม่ได้นะคะ จะเป็นไม้นะคะ <laughs> เพราะจะไม่ถูกเลือกนะคะ เพราะว่า ต้องทำเป็นนะคะ เพราะว่าเราต้อง มีเสื้อผ้าใส่ใช่ไหมต้องมีเครื่องนุ่งห่ม แล้วถ้าใครไม่มีเครื่องนุ่งห่ม มีชิ้นน้อยมีน้อยชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมีไม่มากเปลี่ยนได้ไม่บ่อยอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณทำไม่เป็นแล้วก็ ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คือเหมือนกับว่าฝีมือเราไม่ถึง แล้วก็ ผู้ชายเขาก็ต้องการ คนที่แบบทอผ้าเป็นนะคะ งั้นแหละ ส่วนผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะคะ ผู้ชายก็ต้องทำไร่ไถนาเป็น จะต้องทำเครื่องจักสานเป็นนะคะทำตะกร้าทำ อะไรอีกอะทำพิธีนะคะ เป็นผู้ สวดในงานพิธีต่างๆ พิธีของลัวะมีเยอะมากนะทุกคน เอาพิธีในบ้านก่อน พิธีในบ้านก็จะมี พิธีมัดมือเรียกขวัญ พิธี บูชาเสาหลัก พิธี บูชาเสาอีกสองต้น นะคะ อีกสองต้นในบ้านนอกจากบูชาเสาหลักนะ แล้วก็จะมีพิธีที่แบบว่า ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง คือเยอะมากเลยนะคะ บทสวดมันก็เยอะด้วยนะคะ ตรงนี้ผู้ชายก็ต้องทำเป็นนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บีมมาเล่าเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเดี๋ยวบีมมาเล่าอีก ติดตามนะ